สาระเร็ว channel สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนาฬิกา taghuer กันเนาะ taghuer ตัวนี้นะครับอ่ามันเป็นนาฬิกา เกรดนะครับ ก็คือตัวนี้ถ้าใครมีเนาะ จะดูไว้นะครับเป็นเกรดอ่าเกรดก๊อปเนาะก๊อปเกรดประมาณเกรด B นะครับ ดูโดยรวมนะครับก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ สายเป็นสายยางซิลิโคนเนาะ สำหรับตัวเรือนนะครับ ตัวเรือนเขาก็ ขนาดก็ประมาณ สี่สิบ มิลนะครับตัวนี้เป็นระบบควอตนะครับก็คือระบบฐานนั่นเองนะครับ ด้านบนนี้ก็เป็น อันนี้หมุนไม่ได้เนาะ bezel นี่หมุนไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นมือสองนะครับ ก็อาจจะบางส่วนก็อาจจะดูยากนิดหนึ่งเนาะ เม็ดมะยมนะครับ เม็ดมะยมก็จะเป็นทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองชุบนะ ใหม่ๆเขาก็อาจจะเป็นสีเงินนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ สภาพใช้งานมาแล้วก็เลยเป็น สึกเป็นทองเหลืองไปแล้วนะครับ ดูฝาหลังกัน ฝาหลังเขาก็ไม่ปั๊มอะไรนะครับ แค่มีบอกว่าเป็น stainless steel นะครับ Swiss made นะ Swiss move Swiss move หมายความว่ายังไงอ่ะ Swiss move ก็คือเป็นเครื่องสวิตนะครับผม ตัวเรือนนะครับนะก็มีส่วนผสมของพลาสติกแข็งนะ แล้วก็ส่วนที่เป็นโลหะ โลหะนี่ก็เป็นตะกั่วนะครับเป็นตะกั่วชุบโรเดียม ใช้ไปสักพักหนึ่งเขาก็จะผุนะครับ ดูที่หน้าปัดนะ หน้าปัดก็ สวยงามเหมือนของจริงอยู่ทีเดียวนะครับ ก็มีเข็มบอกเวลาเนาะ เข็มสั้นเข็มยาววินาที แล้วก็ มี บอก วันที่นะครับ ตรงระหว่าง สี่และห้านาฬิกาอยู่ตรงกลางนะ เรามาดูตัวเครื่องกันนะครับสำหรับตัวเครื่องเนาะ ฝาหลังเป็นสแตนเลสแท้เนาะ เป็นฝาแบบฝาเกลียวนะครับ ฝาหลังเนาะก็ไม่มีอะไรนะครับ เรียบๆตัวนี้ก็มียางกันน้ำนะกันน้ำได้นะครับ แต่ตัวเรือนนะเออตัวเรือนนี่เขาก็เป็นเครื่องระบบควอตนะครับ ควอตเครื่องมิโยตะนะของญี่ปุ่น เกรดเครื่องก็ถือว่าใช้ได้นะครับ จริงๆโดยรวมเครื่องตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะ เพราะเครื่องแบบนี้ก็ใช้ในกับนาฬิกาคาซิโอนะครับ จะนิยมใช้มากเลยนี่หรือว่าจะเป็นนาฬิกาแบรนด์แฟชั่น ดังๆหน่อยก็จะใช้เครื่องแบบนี้นะครับ ถือว่ามีความทนทานมากเลยทีเดียวเนาะ ตัวนี้นะครับใหม่ๆสนนราคานะแอดมินก็คิดว่าน่าจะประมาณสัก พันหน่อยๆนะครับ ไม่เกินนี้นะ ถ้าใครได้ซื้อราคาที่แพงกว่านี้นะ หลักพันห้าขึ้นไปเนี่ยแอดก็ถือว่า แพงมากเลยทีเดียวนะครับ จากที่แอดประเมินประเมินจากอะไรจากวัสดุนะครับก็คือ เครื่องด้านในเนาะ แล้วก็ความสวยงามนะครับก็ถ้าเป็นตกมือสองนี่ก็แล้วแต่สภาพนะสองสามร้อยอะไรประมาณนั้นนะครับคงไม่เกินนี้เนาะ อันนี้ก็แกะเอามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับว่าเออเดี๋ยวนี้ ของก๊อปนะครับมีพัฒนาการไปถึงไหนแล้วนะ ตัวนี้แอดยังถือว่าเป็นตัวที่เป็นเกรด B อยู่นะครับไม่ใช่เกรด A ถ้าเป็นตัวท็อปเกรด A จะมี ความละเอียดมากกว่านี้นะครับตัวนี้ก็เอามาให้ชมกันคร่าวๆนะ สำหรับใครที่เปิดออกมาแล้วเจอเครื่องแบบนี้ก็ก๊อปแน่นอนนะครับผม ดูนะครับ ใส่เล่นๆได้เนาะ สำหรับวันนี้สาระเร็ว channel ก็ ขอลาไปแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า อ๋อก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันเนาะ วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ